สวัสดีค่ะทุกคนก่อนลูก สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
อืมแม่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยค่ะ วันนี้มาทักทายด้วยสีสันสดใสแดดเปรี้ยงเลยค่ะทุกคน มองดูภาพในในคลิปแล้วคือแบบเขียวมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ทุกคนก็อากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะคะ สิบเอ็ด องศาแล้วก็แดดอ่อนๆ แดดจัดเลยแหละ แต่ลมลมนิดนึงนะคะ ก็เลยชวนน้องตูลี่มาทำความสะอาดของเล่นหลังบ้านค่ะทุกคน ของเล่นหลังบ้านเก่าๆที่เก่ามากๆ
Lapio.
<laughs> เก่ามากๆตั้งแต่น้องตูลี่แบบคือขวบสองขวบนะคะ แล้วเราก็มาค้างไว้หลังบ้านตลอดนะคะ แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บทิ้งแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> แม่ก็ขี้เกียจมาหลายมาหลายหลายวันแล้วนะคะ ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าน้องตูลี่เขาหวงของเล่นค่ะทุกคน เขาจะหวงของเล่นมาก คือแม่เนี่ยเก็บมาใส่ถุงไว้ เขาก็จะมาเปิดดูถุงนะคะ เปิดดูถุงว่าแม่เก็บอะไรไปบ้าง ตัวไหนที่นางชอบนางอยากได้ นางก็เก็บไว้คืนนะคะ เป็นโรคหวงของเล่นตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เด็กๆหลายคนอาจจะเป็นเหมือนกันนะทุกคนว่าประมาณว่าคือแบบหวงของเล่นเนาะ อันนี้คือสภาพหลังบ้านเราหลังจากฤดูหนาวผ่านไปแล้วนะคะ ฤดูหนาวผ่านไปแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาเคลียร์หลังบ้านแล้วแหละ วันแม่ปีนี้เนี่ยพ่อน้องตูลี่ไม่อยู่ค่ะทุกคน เนื่องจากพ่อน้องตูลี่ติดวิ่งงานส่งของที่ต่างประเทศเนาะ ก็วิ่งไปส่งที่สวีเดนแล้วก็ไปส่งที่ฮอลแลนด์ ก็คาดว่านู่นแหละวันอีกสองสามวันถึงจะกลับเข้าบ้านนะคะ เอ้า
Mulla on vielä tää nu juuret.
อุ้ย อะไรลูก
Tää juuri.
เออ เอาทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวให้พ่อตัดหญ้า พ่อตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวให้รถตัดหญ้าเหยียบนะคะ เหยียบตรงนั้นมันถอนหญ้าก็ไม่ต้องถอนนะตู เออ เดี๋ยวมันหมดแรงก่อนลูก
Äiti mä...
อื ม
Niin, mutta mä en löydä mistään lapiota.
นู่นอยู่ตรงนู้น ต้องไปหาแถวนั้น มาดูต้นมันสิกะก่อน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นอ่าสตรอเบอรี่หลังบ้านก่อนนะคะ หลังจากที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกปีเนาะ ลงคลิปให้ดูทุกๆปีเลย อ่า ตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่บ้านหลังนี้นะทุกคน ต้นสตรอเบอรี่มันก็สวยแตกยอดดีนะคะ เนื่องจากแม่ย่าเนี่ยเพิ่งปลูกได้ปีแรกนะ มันจะสวย แต่ทีเนี้ยพอนานๆเข้าหลายปีเข้าเนาะ ต้นมันก็จะแก่นะคะ แล้วทีเนี้ยอายุอายุการเก็บเกี่ยวของมันก็ เนี่ยเข้าปีที่ห้าแล้วนะทุกคนมันก็ ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเป็นบางสวนสวนที่มาเก็บสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยที่เขาปลูกส่งขายสวนใหญ่ๆอ่ะ เขาก็จะปลูกแล้วเขาก็จะโละทิ้งแล้วก็จะปลูกปลูกอันใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกมันมันสวยลูกมันใหญ่ แต่ถ้าปลูกไปนานๆมันก็จะแคระจะแกรนลูกมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยค่ะ มีอยู่สองสาม แถว ก็ปีที่แล้วก็ได้กินไม่ได้กินลูกเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อกินเอาลูกมันเล็กแคระไม่ค่อยสวย เราก็ปลูกให้มันเป็นอาหารนกไป นกก็มากินมาแทะนะคะ เราก็ปล่อยให้เขากินไปเราก็จะไม่คลุมละ จำได้ว่าเคยปลูกต้นราสเบอร์รี่ไว้สองต้นสามต้น เลาะๆนี่แหละ แต่ทีเนี้ย ตอนที่เราไปเที่ยวที่ไทยเราไม่อยู่บ้านนะคะ พี่ชาย ของพ่อน้องตุลี่เขาก็มารับหน้าที่ช่วยตัดหญ้าให้หลังบ้านให้เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วมากนะทุกคนเนี่ยพอมีแดด ฟื้นจากหิมะ พอมันมีแดดปุ๊บนะคะ มีความชื้นนิดนึงหญ้าก็เขียวเต็มหลังบ้านเลย เป็นยังไงลูก
Ihan hyvää.
อืมเป็นดีเหรอลูกอืม
Mutta tuossa on äiti, äiti, kato, kato.
หืม เขามาตัดต้น ราสเบอร์รี่เหยียบไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาไม่เห็นเพราะหญ้ามันขึ้นสูงเนาะเขาไม่ได้รู้ตำแหน่งที่เราปลูกไว้แล้วเราก็ไม่ได้ทำเอาไม้เอาอะไรมากั้นไว้เนี่ยค่ะทุกคนต้นเบอร์รี่ต่างๆ หลังบ้านเราก็กำลังจะ ขึ้นแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นอะไรลูก
Eiku tuolla on yksi voikukka keskellä takapihää.
ไปเอามาสิลูกไปไปเก็บให้เพื่อนๆดูสิตรงดอกฟันสิงโตนะคะ ขึ้นมาแล้ว ไหนดูอยู่ตรงไหนคะ อ่ะเก็บมาเลยลูก อืม ดอกฟันสิงโตก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นู้นตรงนั้นก็เยอะเห็นไหมตูรี่ไม่เห็นตรงนั้นเต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าต้น มุสติกาเฮรุกเอ้ย มุสตาเฮรุกะนะก็จะเป็น เป็น อะไรต้นสีไอ้
Äiti, tuolla on ampiainen, eikö sä halua nää tuolla?
ลูกสีดำๆไหน อ๋อ เห็นแมลง ช่วงนี้แมลงก็คลึกครื้นนะคะ เนื่องจากเกสรเกสรดอกไม้เริ่มออกเยอะ ภูมิแพ้ก็เยอะนะคะ เพราะว่าต้นไม้มัน ออกดอกแล้วทีเนี้ยฝุ่นละอองเกสรดอกไม้นี่เต็มนะคะ แล้วเราคือเราเป็นภูมิแพ้ พวกนี้อยู่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ ส่งเชื้อส่งอิทธิพลให้น้องตุลี่ต่อตุลี่ก็อาจจะได้รับ
Äiti, mikä värinen toi on?
รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรับอาการภูมิแพ้จากแม่ไปนะคะ
Ei Coca-Cola ole vihreä!
ตาม กรรมพันธุ์เนาะเพราะว่าตอนนี้น้องก็เริ่มมีอาการแล้ว อะไรนะลูก
Coca-Cola ei ole vihreä, tää pilkku
ยู ใช่ค่ะคลิปนี้อาจจะแบบยาวๆคุยกันทักทายกันเรื่อยๆนะคะเนื่องจาก
Tää, tää muu. Tää muuttaa väriä.
ยังไม่ได้มีอ่า plan ไม่ได้มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวไหนนะคะทุกคนแต่อีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ข้างหน้าเราจะไปเที่ยวแบบทริปใหญ่ๆกันที่อิตาลีนะ
Äiti, mä löysin iso tästä.
คะ อืมนี่ไงลูก นี่ไงดอกไม้ ตัวนี้จะเป็นดอกฟันสิงโตนะคะทุกคน
แม่
ขอบคุณค่ะ เอามาให้แม่อีกแล้ว ทักทายเพื่อนๆแบบว่าให้หายคิดถึงเนาะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะได้ถ่ายบรรยากาศฤดูร้อนที่ประเทศฟินแลนด์มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ เนื่องจากถ้าเข้าสู่เดือนมิถุนายนนั่นแหละค่ะ จะเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวเลย อ้าว ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย สี่ปีแล้ว ระวังนะลูก โหโห <laughs> คลิปนี้ก็บายบายกันไปด้วยภาพน้องโตลี่กระโดดแทมโพลีนนะคะ บายบายเพื่อนๆไปก่อนลูก บายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
Bye bye. Yksi temppu.
อ่ะอ่ะเขาบอกรอดูเต็มปุ๋ยอีกอันนึง วู้ <laughs>
Oho.
โอ้โห มอยมอยบายบาย
Bye bye.